ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ ต่อยหอย
ต่อยหอย โอ้โห พิมพ์ต้องต่อยเบาๆนิดนึงนะวันเนี้ย
ใช่แล้วก็เลยบอกว่าทำไมเราต่อยหอยเบาจังวันนี้เพราะว่าแต่ข้อมือเจ็บนั่นเอง
เออ เจ็บข้อมือเออไปฟาดกับเสาไฟฟ้ามาโง่เลย
อ้าวไปทำอะไรมาล่ะ
โง่เลยไปฟาดกับเสาไฟฟ้ามาอ้าววันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่คุณผู้ชมเข้าสู่เทศกาล
อ๋อ
White Day นั่นเองเนาะ
ไวท์เดย์นั่นเอง
ปกติเทศกาลเนี้ยจะไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนักแต่เออ
ใช่เราสองคนก็เลยเอา
เทศกาลนี้มาให้กับผู้ชนเอ้ยผู้ชมได้รู้เนาะ
ใช่แล้วมาบอกต่อกันนั่นเอง ใช่
ประวัติของมันก็คือมันก็เกี่ยวกับวันแห่งความรักเหมือนกัน ปกติวันแห่งความรักต้องเป็นวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
วาเลนไทน์ค่ะ
แต่วาเลนไทน์ปกติแล้วถ้าสมมติว่าเป็นของญี่ปุ่นเลยวาเลนไทน์เนี้ยจะเป็นผู้หญิงจะให้ช็อกโกแลตผู้ชาย แล้วส่วนวัน
อืม
White Day เนี่ยผู้ชายก็จะให้คืนอ่ะเหมือนของคืนใช่
อ๋อเหมือนการแลกของซึ่งกันและกันแต่ต่างวันกันนั่นเอง
ใช่แต่ว่า ใช่แต่ว่าตอนนั้นเป็นเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนั่นเองแต่ว่าที่เออลืมบอกวันไปวันคือวันที่สิบสี่เหมือนกันสิบสี่มีนา
อ๋อ ก็คือสิบสี่กุมภาผู้หญิงให้แต่ว่าสิบสี่มีนาผู้ชายให้โอ้โห
ใช่ ใช่ก็คือกำเนิดก็คือมาจากญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วพอเรารับมาอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าพอวาเลนไทน์ใครให้แล้วอ่ะ
อ๋อ
เออแล้วพอวัน White Day คนนั้นก็จะให้กลับไม่จำเป็นว่าต้องต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ามันก็จะเลยจะแบบไม่ค่อยสำคัญมากนักเท่าไหร่แต่ว่าวันสองวันนี้ก็ยังเป็นความสำคัญแห่งความรักอยู่เหมือนกันแต่ก็อบอวลไปด้วยความรักอยู่อีกเหมือนกันเนาะ
อืม อ๋อ ใช่แล้ว
ใช่แล้วแล้วก็เอาความรักมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะนะแล้วก็มาเริ่มจากข่าวแรกกันเลยดีกว่า
ใช่แล้วค่ะ อ่าความรักแล้วเข้าข่าวเลยโอเคได้ปรับอารมณ์ไม่ทันเลยทีเดียว
<laughs> ดีป่ะดีป่ะ ใช่แล้วบอกว่านี่ต้องมีข่าวที่ประหยัดอ่าพอรักแล้วซื้อช็อกโกแลตหมดตังหมดนี่ต้องมีโคมไฟที่ประหยัดค่ะเขามาจาก
หมดตูดเลย
IKEA นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าโซวินเดนโซวินเดนก็คือมันจะแปลกๆเนอะมันจะเป็นแบบว่าภาษาของสวีเดน
ใช่ อ๋อโซวิเดน
มัน ใช่มันมีความหมายมากเลยนะเขาบอกว่าตัวนี้เป็นผุดโคมไฟ IKEA ผุดโคมไฟพลังสายลมแสงแดดนะคะอ่า
ท้องฟ้าสายลมแสงแดดโอเคค่ะ
เบอร์ไปละอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าสวีเดนเนี่ยมันก็มีชื่อมาจากชื่อมันแปลกๆคือมันมีที่มาค่ะคำว่าซอก็คือคำว่า sun อ่า
อ๋อซัน
ซอจะเป็นภาษาของสวีเดน sun ก็เป็นภาษาอังกฤษ
ซอที่แตกชอบฟังอะนะ
ไม่ใช่
อ๋อโอเคได้
เดี๋ยวต่อยกันเลยอ่าเสร็จแล้วก็คำว่าวีเดนวีเดนก็แปลว่า wind wind ที่แปลว่าสายลมเหมือนกันนะแล้วบอกว่า
อ๋อ
wind ก็คือเป็นสายลมเหมือนกันเขาบอกว่าชื่อที่มาเนี่ยมันเหมาะกับ gadget ที่เรามานำเสนอมากเพราะว่ามันเป็นชุดหลอดไฟ แอล อี ดี ซึ่งจะอยู่ตรงกลางโดยข้างบนเนี่ยจะมีแผงโซลาร์เซลล์เมื่อตอนถ้าสมมติเราไปใช้ตอนกลางวันอย่างนี้ใช่ปะมันก็จะรับแสงโซลาร์เซลล์เนี่ยแบบชาร์จไว้ในแบตเตอรี่ใช่
อ๋อ
แล้วพอตอนกลางคืนมันไม่มีแสงแดดแล้วโคมไฟเราจะใช้ได้ไงใช่ไหม
อ๋อก็ต้องแสงลมสายลม
มันก็จะมี ใช่ มันก็ต้องเป็นลมเพราะฉะนั้นก็คือพอมันจะเป็นลักษณะแบบว่าเราไฟอยู่ตรงกลาง
โอ้โห
ตัวครอบมันก็จะเป็นหมุนไปเรื่อยๆเพื่อรับสายลมมันอะเพื่อรับแรงลม แล้วก็ไปคำนวณเข้ากับ
อืมสายลมและแสงแดด
น่ะเห็นไหมเข้าไหมใช่เขาก็แบบว่าพอหมุนไปแล้วก็จะไป
ใช่
เก็บพลังงานในแบตเตอรี่เหมือนกัน เขาบอกว่าถึงขนาดตอนกลางวันเงี้ยที่มีแดดมีลมอะแบตเตอรี่เราก็เต็มเลย เข้าใจยัง
อ๋อก็คือสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนโดยไม่ต้องเปลืองพลังงานก็คือใช้จากแสงแดดและ
ใช่โดยที่เราไม่ต้องเสียบปลั๊กใช่
สายแดดและแสงลม
เฮ้ยไม่ใช่แสงแดด
<laughs> สายลมและแสงแดด
เออโอเคโอเคแสงแดดและสายลมอ่าเขาบอกว่าราคาตัวนี้ก็อยู่ประมาณสี่สิบเหรียญหรือประมาณ
อ่าโอเคค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทนั่นเอง
ถูกแล้วเขาบอกแต่ก็มันก็ไม่แพงนะปกติแล้วถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่ที่ทะเลอย่างนี้ใช่ปะแล้วจะหาปลั๊กเสียบอย่างเงี้ยมันก็ลำบากใช่ปะ
อ๋อไปทะเลต้องใช้โคมไฟเหรอ
ทะเลมีทั้งลมมีทั้งแดด อ้าวใช้อะไรอ่ะ
อ๋อเออใช้เนี่ยพิมพ์ดูก็เป็นพัดลมโอเค
แอะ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 
โคมไฟ
อ่าใช่เวลาแบบว่าตอนกลางคืนเราแคมปิ้งกันหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปเชื่อมสายโยงพันอะไรมาใช่ป่ะไม่ต้องพ่วงจากบ้านมาเราก็ซื้อเจ้านี่ค่ะพันสองร้อยบาทไปตั้งเลย
อ๋อ ใช่ใช่ คิดว่าตั้งอันเดียวน่าจะไม่พอทั้งหาดก็ซื้อมาสักสี่อันพิมพ์ว่าจ้างคนตั้งติดตั้งไฟดีกว่า
<laughs> ไม่แต่จะบอกว่าทำเหมือนไอ้นี่ไงทำเหมือนแบบว่าสุมไฟไงตั้งอยู่ตรงกลางใช่ป่ะแล้วก็เออแล้วก็มาสุมกันเลยใช่
โรแมนติกแบบนี้ใช่ป่ะ อ๋อเหมือนเต้นรอบกองไฟแบบนี้ใช่ป่ะอ๋อ
เอออย่างนั้นแหละแต่ว่ามันก็ดีนะแต่ว่ามันอันใหญ่เหมือนกัน
อันใหญ่ด้วยใช่ป่ะ
ใช่ แต่ว่าแสงแดดตอนกลางวันก็คือเหมือนแบบว่าจะให้ชาร์จพลังงานเฉยๆแหละ เพราะว่าใครจะมาบ้าเปิด
อ๋อเก็บไว้ตอนกลางคืน
เออ ใครจะแบบว่าเผื่อตอนกลางคืนมันไม่มีลมไง
สุดๆอ๋อ
แต่ถ้ามีลมมันก็ดีไปก็คือใช้พลังงานจากตรงนั้นไป
แต่ใช้ที่เมืองไทยไม่ได้นะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่มีลมไง
ทำไมอ่ะ
ตอนกลางคืนน่ะก็ต้องใช้แค่แดดกลางวันอย่างเดียวไง
อืมแต่แบบว่าแต่แดดกลางวันก็แรงอยู่นะ <laughs> แรงแบบ
แรงแบบ ครึ่งชั่วโมง
สุดๆอ่ะเออ
ครึ่งชั่วโมงเต็มเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วอ่ะพิมพ์ว่า gadget ของแท็กเป็นยังไงคะ
พิมพ์ว่ามันไม่ห่อยนะเพราะว่าเป็นความคิดที่โอเคเลย
อืมแต่ก็ว่าไม่หอยเหมือนกัน โดยที่ราคามาด้วยราคาหนึ่งพันสองร้อยบาทแต่ว่ามันก็ไม่แพงมากทั้งใช้ทรัพยากรธรรมชาติเนี้ยไม่เปลืองค่าไฟแล้วก็แถมจะเอ่อสายไฟระยงระยางอะไรเงี้ยไม่ใช่เต้นรำอยู่สะดุดแป๊ะ
ใช่แล้ว อ่าสลบเลยจบจบเลย
<laughs> ใช่ปะ งั้นเราสองคนสรุปว่า gadget นี้
ไม่ห่อยค่ะ
ไม่หอยค่ะนะเจ๋งไปเลยเนาะอืม
อ่าใช่เจ๋งเลย
อ่ะพิมพ์มี gadget อะไรมานำเสนอหรือเปล่าวันนี้
อ่าวันนี้นะพิมพ์ก็มีเขาเรียกว่าเป็นเกมพัฒนาดวงตาให้กลับมาทำงานได้ดียิ่งขึ้น
อืม อ้าวคนใส่ตาสั้นเงี้ยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเกมเนี้ยพัฒนามาเพื่อผู้ที่ผ่านการรักษาต้อกระจกมา
อืม ต้อกระจกอืม
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นเกมยิงหรือเรียกว่า เอฟ พี เอส อ่าชื่อ <laughs> ชื่อจริงๆมันคือ
เอฟ พีเอส
First Person Shooter
ปีเป็นไง
อ่าเขาก็บอกว่านี่ที่มันไม่ได้ให้แค่ความมันสะใจเท่านั้นนะคะ
อ่า
มันยังสอนคุณเขียนโปรแกรมอีกด้วย
อ่า โอ้โหไม่ต้องเรียนเลย
โปรแกรม ใช่ <laughs> ลาออกดีกว่า
<laughs> ลาออกดีกว่าไปเล่นเกมดีกว่านะ
ใช่โปรแกรมที่ว่านะคะ
ค่ะ
ก็คือมันจะสอนเขียน JavaScript นั่นเอง
โอ้โห
JavaScript เขาเรียกว่าเป็นภาษาภาษาหนึ่งในการเขียนเว็บ หรือว่าเขียนให้ไม่มีให้มันมีกระบวนการมี action มากขึ้น
อืมใช่ใช่ อืม
ใช่แล้วค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าไอเกมเกม เอฟ พี เอส เนี่ยนะคะคือจะมีรูปแบบการเล่นเนี่ยค่ะที่ไม่เหมือนการยิงทั่วๆไปเพราะว่าภารภารกิจของในเกมเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือการให้ร่วมเล่นเกมในฐานะโปรแกรมเมอร์
ค่ะ โห
ใช่ ก็คือโดยไอเดียของเกมเนี่ยก็คือคุณเนี่ยจะต้องรักษาโลกให้รอดพ้นจากมือของ เอ ไอ
โลกคิดถึงโลก <laughs> โอเค
โลกใช่ รักษาให้รอดพ้นจากเอ ไออ่า
ค่ะ
แล้วก็ต้องพยายามควบคุมโลกด้วย
อืม
อาวุธที่มีของคุณนั่นก็คือ
อืม
code gun code gun เนี่ยคือเป็นชุดคำสั่ง
โอ้ยอย่างนี้ก็ดีดิวะเอ๊ะอย่างนี้ก็ดีสิคะอ่า
หน้า ใช่ ก็คือคุณก็สามารถ Copy วางหรือแก้ไขโค้ด
อื ม
JavaScript เนี่ย ก็คือทำงานร่วมกับไอ้สามดี
อืม
ค่ะก็คือแทนการกดปุ่มคีย์บอร์ดเพื่อยิงปืนก็คือแก้โค้ด
อืมอืม
JavaScript แล้วก็ยิงปืนไปแบบนี้
อืม โหแทนที่เราจะกดปืนยิงอย่างเกมปกติเราเขียนโค้ดเลย
ใช่ก็คือได้แค่ความหมายเขียนโค้ดเลยแก้เลย
โอ้โหสุดยอด
เขียน Copy วางอะไรให้เรียบร้อยเลยใช่
อือหือ
แล้วก็แต่ว่าคุณเนี่ยก็คือต้องเข้าใจโค้ดการทำงานของ JavaScript ที่เห็นด้วยนะอ่าถึงจะเข้าถึงจะเล่นเกมนี้ได้
อืม ใช่แต่ก็ไปศึกษานิดนึงแต่แต่ว่ามันเป็นเกมที่ดีนะเออมันเป็นเกมเออใช่อืมมันเป็นเกมที่ดีตรงที่แบบว่าปกติเราจะยิงยิงยิงซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยเราเราเลยไม่รู้การทำงานข้างในของมันจริงๆแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยคือเรารู้การทำงานของมันจริงๆแล้วคือเราเขียนโค้ดให้รู้ไปเลยอะว่าคนเนี้ยมัน
มันไม่ยากด้วย ใช่ฝึกเราด้วย ใช่แล้ว ใช่แล้ว
ยิงนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมคนนี้ซื้อของเก็บของเก็บอะไรอย่างงี้
อ่า ใช่แล้ว แล้วก็นอกจากจะแสดงภาพเกมให้เห็นแล้วนะคะ
ใช่ปะ
ก็ยังมี
ค่ะ
panel ที่แสดงโค้ดด้วย ก็คือชุดคำสั่ง
อืม
JavaScript เนี่ยก็จะแสดงออกมา คือให้คุณผู้เล่นเนี่ยเลือกใช้ในกรณีที่แบบจำไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็เลือกใช้ได้เลย
อืม โอ้น่าสนุกนะเนี่ย
ใช่แล้วแล้วก็ถ้าเล่นเกมนี้บ่อยๆก็จะมีพื้นฐาน
ค่ะ
JavaScript ที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วย
อา ก็ฝึกฝนไปด้วยเนอะสำหรับคนที่ต้องการที่จะฝึก
ใช่
JavaScript ตัวนี้จากปกติเราอาจจะเขียนจากโปรแกรมธรรมดาอาจจะใช้แบบว่าอาจจะเขียนเว็บเขียนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาเขียนเกม
ใช่แล้ว ใช่ อันนี้ก็พัฒนาขึ้นเป็นเกมแล้วก็ยังแถมยังได้ผลประโยชน์จากการที่เป็น
เนาะ
สามดี เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย
โอ้โหได้มองภาพเห็นลึกเห็นจริงเห็นคมเห็นชัดเนี่ยสุดๆมันก็เหมาะส่งเสริมให้กับคนที่จะเอ่อต้องการเขียน
ใช่แล้ว สุดๆใช่ อ่า
JavaScript มากขึ้น
ใช่แล้วแต่แบบขี้เกียจเขียนธรรมดามันเบื่อไงก็เลยเอาเกมมาช่วยกันเขียนอย่างนี้ดีกว่า
อืมก็ตอบสนองเนอะตอบสนองคนที่ต้องการที่อย่างเงี้ยจะได้ไม่เบื่อเนอะ
ใช่แล้ว ค่ะ แต่คิดว่า gadget ตัวนี้ของพี่ไม่ได้เป็น gadget ดิเป็นเกมแนวคิด
ใช่ เป็น gadget สิ แนวคิดคิดเออแนวคิดของเกมเนาะแต่คิดว่ามันไม่หอยค่ะ
ใช่ พิงก็ว่ามันไม่หอยค่ะเพราะว่าเจ๋งมาก
อ่า ใช่งั้นเราสองคนสรุปว่าไม่หอยค่ะน่าแต่ก็มันเป็นความคิดที่ดีอ่ะปกติเกมธรรมดาใช่ป่ะอย่างเตอร์ติสหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าการกดกดขึ้นอย่างเงี้ยมันมีเออ
ไม่หอยค่ะ อืม ใช่แล้วก็เล่นแบบไม่ได้สนใจเลยใช่
จะว่าอะไรบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าคน มันเหมาะสำหรับคนที่ศึกษาทางด้านนี้ด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว
เนาะ ใช่อ่ะพอจบของพิมพ์ไปแต่ก็มี application
application โอเคโอเค
ใช่แอปพลิแอปลืมเลย application ของ Android ค่ะก็คือ application ตัวนี้ชื่อว่า Remove นะคะปกติเวลาเราถ่ายรูปใช่ปะคนเยอะๆเราก็จะแบบเฮ้ยอยากได้เราคนเดียวแต่ว่าเราก็จะไปบอกทุกคนออกจากฟิล์มเราก็ไม่เอ้ยเฟรมเราก็ไม่ได้ใช่ปะเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราใช้แอปนี้ในการถ่ายรูปเราสามารถ
อ๋อ
remove คนข้างหลังโดยที่ไม่ต้องไปไล่เขา
โอ้โหอย่างนี้เวลาไปแบบตามงานคริสต์มาสหรือที่คนเยอะๆแบบเนี้ยใช่ไหมคะก็คือสามารถลบลบลบเขาได้เลยก็คือเหมือนเราเป็นคนเอาละภาพพื้นหลังอะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ลบทุกคน ใช่ใช่เขาบอกว่าตัวเนี้ยใช้เทคโนโลยีของ Burn Burn Shot คือแบบว่าพอเรากดแอปตัวนี้ใช้ถ่ายปั๊บก็คือจริงๆแล้วการทำงานข้างในของมันคือมันจะบันทึกไว้ห้าภาพประมาณห้าภาพของ
อ๋อ
Burn Shot การทำงานของมันก็คือบันทึกปั๊บมันก็จะวิเคราะห์สิ่งมีชีวิตเคลื่อนที่อยู่ในภาพโดยอ้างอิงจากภาพที่เปลี่ยนแปลงตำแหน่งของมันในแต่ละเฟรมใช่ปะ
อ๋อ โห เจ๋งเจ๋งมาก
ใช่เวลาเราคลิกอยู่ข้างหน้าก็คือ interface ของเราก็คือพอเวลาเราคลิกลบปั๊บก็คือการทำงานข้างในก็คือมันถูกจัดเอาพวกองค์ประกอบภาพมาแทนแทนหมดแล้ว
พวกที่องคือที่ถ่ายห้าเฟรมคือแทนแทนไปแล้ว
ใช่
โหสุดยอด
อืม ซึ่งมันเป็นแอปที่แบบโอเคมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องการอยู่แล้ว
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าเราไม่สามารถห้ามได้นะคะสมมติเราจะไปดูคอนเสิร์ตหรือจะไปดูอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะถ่ายกับดาราอย่างเงี้ยเออ
ใช่ รอบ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 อย่างนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนเขาก็ชากไป
ตบมา <laughs> ตบ มีตบค่ะอย่างนี้ใช่เขา application ตัวนี้ก็คือชื่อว่า Remove นะคะย้ำว่าชื่อ Remove เหมาะกับการ
remove
Remove มันอย่างมาก
remove
ใช่อย่างแต่ถ่ายกับพี่เคอย่างเงี้ยพิมพ์มาเสนอหน้ามาแต่ก็ลบพิมพ์ออกไปใช่
ใช่ ลบไปเลยพิมพ์ก็หายไปจากเฟรมเลยเดี๋ยวพิมพ์ถ่ายมาพิมพ์ก็ลบแท็กออกไป
อ่าถูกต้อง อ้าว <laughs> โอเคพิมพ์ว่าคิดว่า application ของแตกตัวนี้เป็นไงคะ
พิมพ์ว่ามันโอเคนะคะโอเคค่ะโอเคก็สรุปว่ามัน
โอเคโอเค ค่ะแต่ว่า ไม่หอยค่ะน่า
ไม่หายค่ะ อ่า
อ่าพอ application ตัวนี้ใช่มันจะมีต่ออ่าใช่ปะ
อ้าวต่อเลยเหรอ อืมไม่ให้พิมพ์ต่อเลยอ่าโอเคได้
application ตัวนี้นอกจากลบได้แล้วแต่ยังมี application ที่ถ่ายมุมมองสามมิติก็คือสามดีนั่นเองใช่
สามมิติอีกแล้วกำลังอินกันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้
ใช่แบบมองเห็นถึงรูขุมขนแบบทุกด้านเลย
โอ้โอ้โห
อ่าแอป application ตัวนี้ชื่อว่า Multi-Angle เป็นไงล่ะ
Multi Angle
ใช่แล้วเขาบอกว่าตัวนี้ก็ใช้เทคโนโลยีของ Burn Shot เหมือนกันโอ้โห Burn Shot นี่แบบว่าพอสร้างฟังก์ชันตัวนี้ขึ้นมาสามารถทำได้กับหลาย
สามารถต่อยอดได้หลายๆอันเลยยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัว
ๆแอปเลยใช่เขาบอก หลาย ๆตัวนะใช่เสร็จแล้วเขาบอกว่าตัวนี้จะคือจะมองภาพบันทึกในมุมมองภาพเดียว แต่ว่าห้าบันห้าภาพที่ Burn Shot บันทึกเนี้ยมันก็จะแตกต่างกับห้าภาพที่เรา
<laughs> อืม
application ของ Remove นะ
อืม
ใช่ปะถ้าสมมติเป็นของ สามดี ก็คือมันจะบันทึกหลาย ๆ ด้าน พอสมมติว่าเรามองหน้า interface อย่างเงี้ย มันก็สามารถมองทั้งทั้งด้านซ้ายด้านขวาเป็น สามดี ออกมาเข้าใจไหม
อ๋อโอเคโอเค
ใช่คำว่า burn shot มันหมายความว่าเราบันทึกความเร็วอัตราเร็วอะและเร็วมากประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง วินาทีต่อ ห้า ภาพ
อ๋อแล้วมันก็คือจะทำการประมวลภาพที่เก็บมาหลายๆอันมาทำเป็นสามดี
ใช่ ใช่
นั่นเอง
ใช่ถูก ใช่เวลาเวลาใครพูดถึงคำว่า
สุดยอด
burn shot คือหมายถึงว่าเราจะถ่ายภาพเร็วๆ ประมาณ ห้า ภาพต่อ หนึ่ง วินาที แต่ไม่ได้หมายความว่าภาพจะเป็นภาพตรงหรือภาพเอียง
ใช่อ่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันคือเทคโนโลยีเดียวกัน แต่ว่ามันจะแตกต่างกัน ถ้า remove ก็จะใช้ภาพตรงๆซ้อนๆกันเหมือนเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นมุมมองสามมิตินี้ มันก็จะเป็นหลายๆด้านแทนเขาเรียกว่าจะเป็นภาพเอียงภาพอะไร
อ๋อก็คือขึ้นอยู่กับวิธีใช้ด้วยอ๋อโอเค
ใช่แล้วพอสมมติเราใช้ application ตัวนี้ถ่ายพิมพ์ปั๊บ ก็จะมองเห็นพุงเห็นอะไรอย่างนี้เลย
อุ้ยไม่มี
<laughs> ใช่ พิมพ์คิดว่า application ของแต่เป็นยังไงคะ
พี่ว่ามัน เจ๋งมากเลย
โอ้โห ก็คือไม่หอยนั่นเองแต่ก็คิดว่าไม่หอยเหมือนกันค่ะ
ใช่ไม่หอย
งั้นเราสองคนคิดว่า
อืมไม่หอยค่ะ
ไม่หอยค่ะ โอ้โห ข่าวสามข่าวของแต่วันนี้เจ๋งจริงเลย
โหงั้นเรามาลุ้นที่ของพิมพ์กันดีกว่าว่าจะเจ๋งเท่าของแท็กหรือเปล่าไม่หอยส
หอย อ๋อยัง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 
ิ ของพิมพ์นะนี่ของพิมพ์มีแต่เขาเรียกว่าช่วยคนที่
ค่ะ น่ะ สร้างสร้างโปรไฟล์ดูดีอีกแล้ว
ช่วยคนเยอะแยะ ไม่ได้สร้างโปรไฟล์นี่อันแรกใช่ไหมคะช่วยผู้พิการทางสายตาไปแล้วไม่ใช่ผู้พิการทางสายตาสิเขาเรียกว่า
น่ะ อ่า ค่ะ ช่วยให้เออ
ผู้ที่เพิ่งผ่านการรักษามาเพื่อให้มีสายตาที่ดีขึ้น
อืม
ต่อมาอันนี้เขาเรียกว่าผู้พิการทางสายตา
เหมือนกัน
ช่วยผู้พิการสายตาใช่ก็ดีคือคือเป็น
อืม
mobile app นะคะ
ค่ะ
ชื่อคือบน iPhone มีชื่อเรียกว่า
ค่ะ
Braille Touch
เบลทัสเฮ้ยมันกับภาษาเบลเลยป่ะเขามาจากตัวนี้ป่ะโอ้โห
ใช่แล้วใช่
นั่นเอง
ก็คือจุดประสงค์เขาเนี่ยคือต้องการให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยสามารถพิมพ์
ค่ะ ค่ะ อืม
พิมพ์ข้อความบน iPhone ได้
โห
อ่า อาจจะงงว่าพิมพ์ยังไงเลยเมื่อ iPhone มันเรียบซะขนาดนั้นภาษาเบลจะพุ่งออกมาได้ยังไง
โอ้โห เออ จะเป็นยังไง
ใช่แล้วมาทัชเบลตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นั่นเองค่ะ
เออ ค่ะ ปกติภาษาเบลมันจะมันมันจะมีปูดปูดขึ้นมาเออเพื่อเพื่อให้คนที่มองไม่เห็น
มันจะเป็นปุ่มๆขึ้นมาใช่ไหมให้กดใช่ ใช่
สามารถรับรู้ได้ว่ามันเป็นเท่าแต่ว่านี่มันไม่มี มันเป็นทัช
อ่ะอยากรู้ต้องฟังเขาบอกว่าผู้ใช้นี่นะคะจะต้องวางตัวเครื่องค่ะในแนวนอน
เออ งงมาก ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็หันหน้าจอออกไปทางด้านหน้านะคะ
แนวนอนคือทางด้านไหนก็ได้ใช่ไหม
แนวนอนก็คืออ้าวแนวนอน
ไม่ใช่หมายถึงว่า <laughs> แนวนอนหมายถึงว่า
แนวนอนจะตั้งแบบนี้มั้งมันก็ต้องนอนดิ
ไม่ใช่แนวนอนหมายถึงว่าเราจะเอาปุ่มปุ่มที่ปุ่มโฮมอะทางด้านไหนก็ได้อ่า
อ๋อใช้ปุ่มโฮมไว้ด้านไหนก็ได้ใช่แล้วค่ะอ่าแล้วก็พอแล้วทีนี้ก็คือหันหน้าจอไปด้านหน้าใช่ไหมคะก็คือจะไม่เห็นหน้าจออยู่ที่ตัวเราก็คือจะไม่เห็นหน้าจอของสมาร์ทโฟน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็โดยแต่ละข้างบนหน้าจอนะคะจะแสดงปุ่มสามปุ่มสองข้างก็คือเป็นหกปุ่ม
อืม
อ่าแล้วปุ่มทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้แทนโค้ดหก แทนโค้ดหกจุดค่ะของภาษาเบลนั่นเอง
ค่ะ
ใช่แล้วก็แทนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะแล้วพอทีนี้คุณผู้ใช้นะคะก็สามารถเอานิ้วอะค่ะสัมผัสปุ่มตามรหัสจุดของตัวอักษรต่างๆค่ะแล้วก็แอปตัวนี้นะคะจะอ่านออกเสียงตัวหนังสือที่คุณพิมพ์
อืม อืม อ
ให้คุณได้ยินืกัน
มอ๋อ
ใช่แล้วก็จากผลการทดสอบนะคะบอกว่าแอปตัวนี้นะคะสถิติสูงสุดสามารถพิมพ์ได้ถึงสามสิบสองคำต่อนาทีเลยทีเดียว
โห
ใช่ถือว่าใช่แล้วก็คือสามารถ
เร็วเนาะ ถือว่าเร็วมาก
คือสายตาไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปก็คือสามารถพิมพ์ได้
โอ้โห ขอแสดงความดีใจกับคนที่มองไม่เห็นแต่ว่าเราก็สามารถส่งข้อความได้เหมือนกับคนปกติเหมือนกัน้เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่แล วก็คือสามารถพิมพ์ได้โดยไม่ต้องมองหน้าจอแต่คือก็
เออ
เวลาขับรถหรือเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คืออย่าพิมพ์
อื
ใช่
ม
นั่นแหละ
ค่ะก็คือตัวปุ่มของมันก็จะอยู่ทางด้านหลังเนอะด้านหลังของโทรศัพท์
ใช่แล้ว ไม่ใช่สิ ด้านหน้าดิ
อ๋อด้านหน้า
ด้านหน้าปกติเลยค่ะ
ขอโทษ ค่ะด้านหน้าปกติเลยสามารถพิมพ์หน้าจอได้เลย
ใช่แล้วแต่คิดว่ามันโอ
จะพิมพ์ด้านหลังได้ไง
อืม แต่คิดว่ามันโอเคไหม
แต่คิดว่ามันเจ๋งนะ
ใช่แล้วพี่ว่ามันเจ๋งเหมือนกัน
อืม ใช่งั้นเราสองคนคิดว่าไม่หอยค่ะเจ๋งไปเลย
ไม่หอยค่ะ อ่า
ไปอีกแล้วเขามีข่าวแต่เจ๋งๆทั้งนั้นเลยอะ
เห็นไหมนี่แล้วก็มาต่อกันด้วยอีก application ไม่ใช่ application เขาเรียกว่าเป็น gadget แล้วอันนี้
Gadget อ๋อเดี๋ยวนะอ่ะ
gadget ต่อจากของแท็กคราวที่แล้วเลย
ที่ปากที่ปากใหญ่ๆอะค่ะ <laughs> อ๋อไม่ใช่
ใช่แล้วเทปวันวาเลนไทน์ไม่ใช่ เทปหลังจากวันวาเลนไทน์
ใช่
<laughs> เล่นมุกค่ะ เทปจากหลังวันวาเลนไทน์ไปดูได้
เงียบกริบเลย ค่ะ
ที่แท็กนำเสนอที่ใส่ปากและบริหารปากเข้าไป
ใช่ก็คือบริหารหน้าใช่
ใช่แล้ว นี่พิมก็มีบริหารอีกแบบหนึ่งออกมา
การบริหารหน้าเหมือนกัน
ใช่แล้วขอแล้วตอน
แต่ทำไมภาพมันดูน่ากลัวจังอะ
อ่า อันนี้นะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องใส่เข้าไปในปาก เขาบอกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นเข็มขัดรัดใบหน้า ลดความลึกของร่องบริเวณมุมปากเวลายิ้ม เวลายิ้มอย่างเงี้ยจะมีร่องใช่ปะอ่า
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า Kogao เป็นของจีนนั่นแหละ
เกา
อืม ไม่รู้ของจีนหรือของญี่ปุ่น
<laughs>
Kogao แบบนี้
เกาโอเคค่ะ
ใช่ แล้วก็ดีไซน์ของมันนะคะ จะประกอบด้วยผ้าที่ใช้เส้นใยไนลอนนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ประกอบด้วยโพลีคลอโรฟีน สามชิ้น
อืม
ใช่ ก็คือประกอบด้วยหนึ่งเนี่ย ก็คือส่วนที่คล้องเข้ากับบริเวณศีรษะ
อืม
อืม บนช่องหูอะค่ะ แล้วก็เลยลงมาใต้คาง
อืมตะข้างอ่าแล้ว
ใช่แล้ว ช่วยแก้ปัญหาไขมันใต้คาง
อืมอืม
อ่าไขมันใต้คางก็จะ
เยอะเนี่ย
หายไปไม่เยอะ แก้มเยอะแล้วก็ชิ้นที่สองประกอบ
<laughs> อ่ะค่ะ ค่ะ
มันจะประกบอยู่บริเวณมุมปากทั้งสองข้าง
ค่ะ
ใช่ โดยปลายด้านบนเนี่ยจะมีตีนตุ๊กแก ไว้ยกมุมปากทั้งสองข้าง
ตุ๊กแก
ให้ตึงขึ้น
ร้องได้หรือเปล่า
โอ้ ตุ๊กแกแปะปากอย่างนี้เหรอ
เออไม่ใช่
<laughs> อ่า ตีนตุ๊กแกไว้ยกมุมสองข้างให้ตึงขึ้น
ค่ะ
เพื่อลดร่องลึกบริเวณมุมปากนั่นเอง
ค่ะ
เวลายิ้มก็จะแบบยิ้มไม่ได้ ก็จะต้องหุบไว้อืม
ค่ะ
ใช่ แล้วก็ น่ะ ก็แค่นี้แหละไม่มีแล้วครบแล้ว
ชิ้นที่สาม อ้าวชิ้นสองชิ้น
ใช่แล้วก็คืออันนี้
โอเค
เขาก็เลยเรียกมันว่าเข็มขัดรัดหน้านั่นเอง
มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> รัดหน้าแล้ว
ใช่ พอรัดหน้าแล้วจะคือจะไม่สามารถพูดได้นะคะ
เอาไงอ่ะพอรัดเสร็จแล้ว
ดูดูดูจากรูปแล้วคือจะงงๆว่า เอ๊ะ ทำไมแล้วจะพูดยังไง ก็คือห้ามพูดไง พูดเดี๋ยวย่นใช่ไหม
แล้วพอรัดเสร็จแล้วยังไงแล้วก็แกะออกมา
อ่ะ ก็แกะออกมาก็คือเขาเรียกว่ามันจะดึงแก้มแล้วก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยตึงเข้ารูปให้ลดรอยเหี่ยวย่นของคาง
อืม ค่ะ
ใช่ แล้วก็เขาบอกว่าไม่ต้องอ้าปากเหมือนของแท็กด้วย ใช่ อันนี้ก็ปิดปากไปเลยไง <laughs> ไม่ต้องอ้าปากไม่ต้องพูดแล้ว
อ่า
ใช่แล้วก็คือ ที่มันช่วยเนี่ยเพราะว่าเวลาเรารัดแล้วเนี่ย เราไม่สามารถยิ้มหน้าบึ้งหัวเราะทำอะไรไม่ได้เลย
ออกมาก็คือกำลังกระชับไงกำลังไล่ไขมันไล่อะไรอย่างนี้ไป
ใช่แล้ว ใช่ก็อยากสวยต้องอดทนค่ะ อ่า ใช่แล้ว
ไปบริหารหน้าอย่างของแท็กดีกว่าที่เนี่ยที่ใส่ปากเข้าไปอ่ะ
อ่า แล้วก็ใครสนใจนะคะ
เออ
คุณผู้ชมสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Japan Ten Shop ของญี่ปุ่นสิ
โอ้ของญี่ปุ่นอืม
ใช่แล้ว ราคานี่ก็คือ ห้าสิบหก เหรียญ
อืม ประมาณเท่าไหร่นะ
คิดไม่ออกประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ
โอ้ ซื้อโคมไฟดีกว่า
อืม พี่ว่าพี่ว่าถ้าจะทำศัลยกรรมดีกว่า
<laughs> ค่ะงั้นแตกลงความเห็นเลย แต่คิดว่ามันหอยค่ะ มากๆ
พี่ก็มันหอยค่ะ
<laughs> แต่คิดว่า gadget ของแต่ถ้าสมมติจะบริหารไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ยที่ที่เป็นปากอย่างเงี้ยแล้วก็ออกเสียงเออ
เนาะมันยังได้ทำอะไรได้อ่ะ
มันรู้สึกอย่างเงี้ยแต่พอ
มันรู้สึกได้ทำอะไรอ่ะ
มันรู้สึกมันรัดหน้าแล้วมันรู้สึกมันทรมานอ่ะ
เรารู้สึกเหมือนแบบเราอยู่เฉยๆรอให้มันทำอะไรกันหน้าไปแบบเนี้ยอืม
เออ ใช่แล้วมันจะไล่ยังไงแล้วแบบมันทรมานอ่ะความรู้สึกถึงมีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวซื้อให้ของขวัญวันเกิด
ไม่เอาแค่แบบว่าเราใส่หน้ากากไอเนี่ยไอรัดจมูกอ่ะแค่เนี่ยเออยังรู้สึกแบบว่าเดินไปไหนมาไหนแบบเอาออกได้ไหมเอาออกได้ไหมอะไรอย่างนี้เลยแต่นี่รัดขนาดนี้แล้ว
ใช่ยังอึดอัดเลย ใช่แล้ว
แล้วยังไง
แล้วยังไงแล้วก็คือก็ลงความเห็นกันว่ามันหอยนั่นเองค่ะ
เออ ค่ะ งั้นเราสองคนคิดว่ามันถอยนะคะเราก็ต้อง
ใช่เราก็ต้อง
ต่อยมันออกไปใช่
ต่อยหอยใช่แต่ว่าต้องต่อยเบาๆเพราะว่า แขนแตกเจ็บ
แขน <laughs> นิดนึงนิดนึงเนาะ
<laughs> ใช่แล้ว
อ่า งั้นถ้าสมมติว่าเขาจะมาโหวตรายการเราแบบว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันมันเจ๋งนะแบบการรับแบบนี้มันก็ดีนะอะไรเงี้ยโหวตได้ที่ไหนพิมพ์
อืม ใช่ใช่ โปรดได้ที่
Facebook
ใช่แล้ว
อ่า Facebook ของเราหรือว่าจะเป็น Twitter นะคะหรือว่าหรือว่า
ใช่
เว็บ ไอ ที Station ของเรานั่นเอง
ใช่แล้ว ค่ะก็สามารถติชมความคิดหรือว่าแสดงความคิดเห็นกับเราได้นะคะ
ได้ ใช่ก็คือบอกมาเลยนะคะแบบว่าเออวันนี้นะคะแต่งตัวน่ารักดีหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถมาพูดคุยกับเราได้นะคะเราสามเราก็จะติดตามเกาะติดทุกสถานการณ์ว่าเราควรจะปรับปรุงอะไรหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่แล้วนี่มาเต็มมาก ใช่ ใช่แล้ว
แล้วก็ยอมรับเนาะ
หรือว่าวันนี้หรือว่าวันนี้พิมพ์สวยแท็กไม่สวยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
เอ๊ะอะไรเนี่ยเออ
เอ๊ะยังไงโอเคเลิกเถอะ
อ่าวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะขอแท็กไปทำช็อกโกแลตให้กับคนที่ให้แท็กมาบ้างดีกว่า
<laughs> ใช่แล้ว เฮ้ยของพิมพ์ไม่มีอ่ะให้ทำให้ใครอ่ะ
เพื่ออะไรจะทำให้จะทำให้โอเคป่ะทดแทนกันได้ป่ะโอเคโอเคงั้นเราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ได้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 โอเคโอเค ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย